มงคลที่38จิตเกษม จิตเกษมแปลว่าจิตปลอดภัยหรือจิตปลอดโปร่งปลอดภัยหรือปลอดโปร่งจากอะไรคำตอบก็คือจากกิเลสที่เป็นเหตุรึงรัดมัดตรึงสัตว์ไว้ในภพและการเวียนว่ายตายเกิดอันแสนยาวนานกิเลสทั้ง4ประการที่เป็นดังหนึ่งเชือกนาคบาศที่มัดรึงตรึงสัตว์ไว้ก็คือ1กามได้แก่กามคุณ5คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส2ภพ ก็คือความมีความเป็น3ทิฏฐิ ก็คือมิจฉาทิฏฐิ4อวิชชาก็คือความไม่รู้อริยสัจ4ตามความเป็นจริงจิตเกษมจะเกิดขึ้นได้ก็จากการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ4ด้วยปัญญาอันชอบดังนั้นจิตเกษมจึงเป็นคุณภาพจิตที่พึงประสงค์ของเราทุกคนคมธรรมประจำวันนี้ก็คือคุณภาพจิตที่ดีคือจิตที่ไม่มีกิเลสคอยรบกวน